สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับผมมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้นะครับมาแล้วนะครับที่ร้านล้อของเรานะครับตัวนี้จะเป็น New Toyota Fortuner นะครับเป็นรุ่น Legender นะครับหรือว่าที่คำเต็มๆนี่จะเป็นคำว่า Legend นะครับที่แปลว่าตำนาน นะครับตัวนี้ก็คือ Legender นะครับเหมือน Fortune นะครับเขาเรียก Fortuner จริงมันมาจากคำว่า Fortune ที่แปลว่าอนาคตนะครับผมเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ Legender นะครับ Legend นั่นเองนะครับตัวนี้ นะครับก็เอาไปใส่กับรถ Toyota ที่เป็น Fortuner Vigo แล้วก็ Revo ได้ที่หมดเลยที่เป็นตัวสูง นะครับที่เป็นขนาด 6 รู นะครับล้อตัวนี้นี่ ได้เขาเรียกอะไรใส่ยางเดียวกับ Toyota Fortuner ที่เป็น TRD ขอบ 20 นะครับก็คือจะเป็นยาง Dunlop Grandtec นะครับตัวนี้นะครับเป็น Dunlop Grandtec เลยนะครับแต่ศักดิ์ศรีของล้อนั่นแหละตัวนี้ได้เป็นรุ่นใหม่นะครับแต่บ้างก็ว่าไม่สู้ TRD บ้างก็ว่าสู้กันได้อันนี้แล้วแต่ชอบแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าผมมาพรีวิว ให้รู้ว่าเรามีแล้วนะส่วนท่านจะตัดสินใจไงก็สุดแท้แต่นะครับเดี๋ยวเรามาดูยางกันนะครับอันนี้ผมใส่ไว้ในยางสภาพสวยนะครับเป็น Dunlop Grandtec PT3 นะครับ ดอกของเขาเป็นยาง AT นะครับเพราะฉะนั้นดอกเขาก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้สะพานยางนะครับยังเหลือยางไว้ให้ใช้อีกเยอะพอควรนะครับราคานี้ก็ถูกกว่าซื้อใหม่เกือบครึ่งนะครับบอกได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับผม นะครับล้อแท้เลยอันนี้สัญลักษณ์โตโยต้า นะครับอันนี้ชัดเจน นะครับผม100%นะครับแล้วก็เป็นขอบ20นะครับกว้างน่าจะ8นิ้วมั้งถ้าผมเดา7นิ้วครึ่งโอเคครับผมไม่ถึง8นะครับ7นิ้วครึ่ง นะครับออฟเซ็ต30นะครับผมตัวนี้เป็นขอบ20กว้าง7นิ้วครึ่งออฟเซ็ต30นะครับอันนี้ไลฟ์กันสดๆเลยนะไม่มีดูล้อล่วงหน้าไม่มีทำการบ้านใดๆนะครับอันนี้คือถ่ายให้ดูเลยเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยนะครับลงจากรถแท็กซี่นะครับผมก็เอามาไลฟ์กันเลยนะครับอันนี้เป็นสัญลักษณ์ Enkei นะครับนะครับผมว่าทางกองเราถือผิดทรงนะครับผม อันนี้สัญลักษณ์ Enkei นะครับ100%นะครับล้อแท้สังเกตไหมครับคำว่า Enkei นี่คือชัดเจนนะครับแต่บางทีล้อเทียบมีสัญลักษณ์ Enkei ก็มีเหมือนกันแต่ว่าต้องระวัง นิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีล้อปลอมก็มี นะครับนะครับโหน้ำหนักล้อถือว่าใช้ได้ นะครับตัวนี้ ล้อตัวนี้นะครับเรื่องความสวยนะครับผมให้จาก10ผมให้ประมาณสัก9แล้วกันนะครับหักไว้1นะครับเพราะว่าจริงๆมันไม่ควรจะหักหรอกมันไม่มีอะไรหักแต่ว่าถ้าให้เป็นให้10เต็มเนี่ยเดี๋ยวหาว่าผมไปอวยล้อโตโยต้าอีกเอาเป็นว่าผมให้9แล้วกันนะครับก็คือตัวนี้ใส่ได้กับรถที่ผมบอกนะครับล้อมีชุดเดียวเท่านั้นนะครับลายของเขาผมชอบนะมันจะคล้ายๆกับลายของตัวที่เป็น CRV ที่เป็น G5 นะครับผม Gen 5 ที่เป็นขอบ18 ตัวท็อปน่ะลายคล้ายๆกันนะครับสวยเหมือนกันแต่ตัวนั้นเป็น18อันนี้เป็น20นะครับนำไปใส่กับรถตู้ก็ได้นะครับถ้าใจถึงนะครับเพราะว่าขอบมันใหญ่ยางมันจะเหลือเล็กนิดเดียวบางทีมันอาจจะไม่นิ่มแต่มันได้เต็มนะครับเคยมีลูกค้าจะเอาไปใส่เหมือนกันนะครับคือเป็นรถโชว์ที่เขาจะไปออกมอเตอร์โชว์ก็ใส่ได้นะครับฟอร์ด20เนี่ยเอาไปใส่ได้เลยนะครับก็คลิปนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับ ล้อพร้อมยางนะครับชุดนี้ผมขายอยู่เดี๋ยวผมคำนวณให้เลยนะปึ๊บปึ๊บเอาเป็นว่าผมเปิดราคาไปก่อนนะครับก็อยู่ประมาณ 40,000 บาทในการบวกลบแล้วแต่สภาพยางนะครับตอนนี้ที่ขายกันอยู่ในตลาดก็ราคาน่าจะประมาณนี้แหละบวกลบหน่อยอยู่ที่ว่า สภาพล้อและยางอะไรบางทีล้อไม่รอยก็ถูกลงเนี่ยแต่ว่าอันเนี้ยล้อของเราใหม่ป้ายแดงนะครับ 100% นะครับแล้วก็ใส่ได้กับรถที่ผมบอกนะครับเดี๋ยวทวนให้อีกทีนึงก็จะเป็น Vigo Revo และ Fortuner นะครับที่เป็นล้อ6รู นะครับ6รูน็อตนะ1 2 3 4 5 6นะครับ5รูใส่ไม่ได้อันนั้นรถตัวเตี้ยนี้ตัวสูง นะครับต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งนะครับในกรุงเทพและปริมณฑลติดตั้งให้ฟรี นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ยังไม่สะดวกมาจองล้อไว้ได้ล่วงหน้าถึงเวลาก็มาเปลี่ยนเหมือนวันนี้มีลูกค้าท่านหนึ่งมาจากแถวรังสิตนะครับก็จองล้อไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับวันนี้ก็เพิ่งสะดวกนะครับก็มาเปลี่ยนก็ขอบพระคุณนะครับที่มาใช้บริการกัน นะครับผมก็คลิปนี้ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับคลิปนี้ผมก๊อฟจากร้านต้อมยางยนต์พระราม 2ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ